ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเกาลัดอยู่ที่ Memory House Cafe นะคะ จังหวัดนครปฐมเดี๋ยววันนี้นะคะเกาลัดเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินชมสถานที่นะคะ ที่นี่นะคะนอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วเนี่ยเขายังมีสถานที่ถ่ายรูป ซึ่งมันสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็คนเนี่ยแบบฮอตฮิตเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะจะไป สำหรับค่าเข้านะคะก็อยู่ที่ราคา ห้าสิบ บาทต่อท่านค่ะ แล้วพอเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ด้านหน้านะคะ ซึ่งสำหรับคาเฟ่เนี่ยนะคะ ก็จะมีพวกเค้กนะคะ แล้วก็มีน้ำต่างๆค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเอาบัตรที่เราซื้อค่าเข้าเข้ามาเนี่ยนะคะ มาลดราคาได้ด้วยนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ พอเราเดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนถ่ายรูปค่ะ ซึ่งคนเนี่ยเยอะมากๆค่ะ เพราะว่า คนเนี่ยชอบมากๆนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยคือเขาเอาเหมือนเป็นกิ่งไม้อะมา ลงสีให้มันเป็นสีสันนะคะ แล้วแบบมันสวยงามมากๆเลยนะ มันก็เลยแบบถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากค่ะ ทีนี้คนเนี่ยก็มาแบบฮอตฮิตมากๆนะคะ ก็คือมาถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็มากินน้ำนะคะ กินเค้กกันค่ะ นอกจากเรานะคะยังมีสถานที่ถ่ายรูปสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ เมื่อเดินตรงไปอีกนะคะ ก็จะมีสถานที่นั่งนะคะสำหรับกินเค้กกินขนมนะคะ แล้วก็อยู่ติดริมแม่น้ำด้วยค่ะ ก็คือบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ แนะนำนะคะว่าให้มาช่วงเย็นๆหน่อยนะคะ แสงเนี่ยจะลงนะ แล้วเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันจะเป็นริมไลท์แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ค่ะนอกจากนะคะที่นี่เนี่ยจะมีแบบ สถานที่ให้ถ่ายรูปสวยงามแล้วนะคะ เมื่อเราเดินลงมาอีกนะคะ มันก็จะมีจุดชมวิวริมน้ำนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยค่ะสำหรับร้านอาหารนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นร้านอาหารที่ให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปรับประทานอาหารได้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือมีศาลาท่าน้ำด้วยนะคะ แล้วเราเดินไปอีกเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นศาลาท่าน้ำตรงนู้นค่ะ ซึ่งมันอยู่ติดน้ำแล้วก็แบบเป็นสถานที่ให้ถ่ายรูปมีเปลให้นั่งด้วยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็แต่ละสถานที่ของเขาอ่ะแต่ละแบบว่าตรงจุดเขาเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ก็สำหรับที่นี้นะคะ นอกจากที่เราเนี่ยจะมาเดินถ่ายรูปมากินขนมแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีจุดที่แบบให้ถ่ายรูปอยู่ริม แม่น้ำด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณของเขาเนี่ยเขาก็จะมีการจัดโซนต่างๆนะคะ จัด prop ต่างๆเนี่ยให้คนเนี่ยได้มาถ่ายรูปเล่นนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเต็นท์สีน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วพอเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีโซนแบบนี้ที่เขาจัดให้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นเพลินๆไม่เบื่อเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับตรงนี้นะคะก็เป็นทางเดินนะคะ เดินไปยังท่าน้ำค่ะ ซึ่งแบบดูคือดูจากจากที่เขาดูแลสวนของเขาเนี่ยที่เขาดูแล prop ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยอ่ะเพราะว่าเราเดินไปเนี่ยคือตัวกิ่งไม้อะไรของเขาเราเดินดูนี่แทบจะไม่มีแบบ ใบเบิ้งใบไม้อะไรร่วงลงมาติดเลยอ่ะคือเหมือนเขาเก็บแล้วเขาดูแลหมดเลยอะค่ะ ทำให้แบบเออมันสวยอ่ะ สะอาดแล้วก็สวยสีสันสดใส อ่ะเกาลัดนะคะก็มาถ่ายรูปนะแล้วก็ได้รูปมากมายเลยเดี๋ยวเกาลัดนะคะจะลงรูปให้เพื่อนๆดูนะคะว่าบรรยากาศที่ถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงค่ะจัดไปไปดูกัน สำหรับคลิปนี้นะคะก่อนแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้าก่อนเราจะเอาอะไรมาให้ชมอีกก็อย่าลืมติดตามกันค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูที่โต๊ะนะคะว่าอาหารเนี่ยเหลืออะไรบ้างนะแต่ก็เราคิดว่าไม่น่าเหลืออาหารค่ะเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะกินกันหมดแล้วล่ะ น่าจะโดนกินกันหมดแล้ว ดูจากท่าทาง เหลือแต่ช้อนส้อม หมด
เจ็ดร้อยต้องต้องถ่ายเจ็ดร้อยรูปนะครับถึงจะคุ้ม
<laughs>
วิดีโอก็เจ็ดร้อยนาทีถ่ายไปเลย
เจ็ดร้อยนาที วิดีโอเจ็ดร้อยนาทีเออนี่
น้ำมรกต
น้ำมรกตอันนี้เป็นน้ำ อะไรนะน้ำโซดาอัญชัน ผสมอะไรสักอย่างอ่ะอัญชันโซดาอะไรเยอะๆอ่ะเออ ชื่นใจ